คนะคะดวงชะตาของคุณในราคาเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นจาก 400 บาทนะเรามีจำนวนีโควต้านะคะ 20 สิทธิ์ต่อวันนะฉะนั้นวันนี้ใครที่มาที่งานแล้วนะคะอยากจะ
สวัสดีครับสวัสด คนติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับแมงดานาชาแนลนะครับผม วันนี้
ดูนะตรวจเช็คนะอยากรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อยากรู้เรื่องชีวิตอยากรู้เรื่องความรักการงานการเงินในปีนี้นะคะแบบละเอียดละเอียดนะสามารถแวะไป
นะครับก็พาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาชมงานนะครับ Chinese New Year นะครับผมมหกรรม นะครับ มหกรรม ต้นไม้มงคล
ดูกันได้เลยตอนนี้อาจารย์หลายท่านเนี่ยพร้อมที่จะ
นะครับ มหกรรมต้นไม้มงคลนะครับ
ตรวจเช็คดวงชะตา
ท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม
ให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ
6 กุมภาพันธ์นะนอกจากวันนี้เรายังมีขบวนนะคะโหราจารย์นักพยากรณ์ชื่อดังถึง 60 ท่าน
วันนี้ก็จะพามาดูต้นไม้สวยๆนะครับ ว่าจะมี ต้นไม้ที่เป็นมงคลนะครับแก่บ้านเรานะครับแล้วก็เป็นต้นไม้มงคลแก่
30 สายแล้วนะในปีนี้ค่ะเรียกว่าใครที่เป็นสายมูเตลูนะคะก็ไม่พลาดแน่นอนนะนอกจากจะมามูแล้วตรวจเช็คดวงชะตานะหา
คนไทยเชื้อสายจีนว่าจะมีต้นไม้อะไรบ้างนะครับ ในงานนี้
แล้วในงานนี้ค่ะเรายังได้รวบรวมไม้มงคลนะคะแล้วก็สินค้ามงคลต่างๆให้ทุกท่านเนี่ยได้มาเสริมนะให้ปังกันยิ่งๆนะคะปังกันยิ่งขึ้นนะวันนี้ก็จะมีตั้งแต่ไม้มงคลนะคะ
นะครับ เดี๋ยวก็ เนี่ยนะฮะ
ไม้ด่างนะกล้วยไม้อินโด
นี่นะครับผม
นะกล้วยไม้ด่างแดงอินโดนะหรือว่าจะเป็นพันไม้ต่างๆที่ปลูกเสริมบารมีนะรวมไปถึงใครที่อยากจะหาของขวัญของฝากค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะก็สามารถมากันได้เลยนะซื้อของขวัญของฝากให้ญาติผู้ใหญ่เป็นต้นไม้มงคลนะคะวันนี้เนี่ยเริ่มต้นราคามีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยไปจนถึงหลักล้านนะคะเลือกได้ฐานะเลยหรืออยากจะแบบว่าซื้อไปเป็นของขวัญของฝากนะคะสามารถเดินกันได้ภายในงานของเราเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมนะคะเวทีแห่งนี้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์เนาะวันนี้ค่ะ
ครับ นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ กล้วยแดงอินโด นะครับกล้วยแดงอินโด อัญมณีมีชีวิตนะครับ
เราจะมีกิจกรรมการแสดงนะคะรอบเวลาประมาณ 15 นาฬิกา
ครับผม
นะซึ่งจะเป็นการแสดงนะคะ
ครับก็จะเป็นตัวนี้
Chinese Street Show นะจะเป็นมายากลเปลี่ยนหน้าแบบจีนนะคะรวมไปถึงค่ะวันนี้ปักหมุดเลยนะคะรอบเวลา 17 นาฬิกาพบกับอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะซึ่งอาจารย์ลักษณ์เนี่ยจะมา
นี่ก็จะเป็น
ฟันธงนะคะที่เวทีของเรา
บอนหูช้างนะครับหูช้างมิ้นท์นะครับ
รอบเวลา 17 นาฬิกานะปกติอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเคยมาจะมาที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เนาะแต่ว่าปีนี้ค่ะข้ามมาฝั่งนี้เลยนะคะมาที่ฝั่งเดอะพรมนาดนะคะก็เดี๋ยวเจอกันได้นะคะซึ่งอาจารย์ลักษณ์ก็จะมาต้องบอกก่อนนะว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ยเขาจะไม่รับงานที่อื่นแล้วนะคะถ้าอยากจะเจอตัวเป็นๆเจอกันได้ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นหรือว่าเดอะพรมนาดเท่านั้นนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยแน่นอนนะ
ครับ
confirm 17 นาฬิกาวันนี้พบกับอาจารย์ลักษณ์นะฟันธงหรือว่าอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์กันได้เลยนะคะใครอยากจะมาฟังสดนะตรวจเช็คดวงชะตาพูดคุยนะคะกับ 12 ราศีนะคะราศีไหนจะปังรา ศีไหนจะเฮงนะหรือว่าต้องหาอะไรเสริมเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวมาพบกับอาจารย์ลักษณ์กันได้รอบเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้นะคะและก็นอกจากนี้ค่ะเรายังมีไฮไลท์นะคะในวันเสาร์หน้าค่ะพบกับทอล์กโชว์นะซินแสเป็นหนึ่งนะคะรอบเวลา 17 นาฬิกานะในวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ
เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
กับเทคนิคการปลูกกล้วยด่างแดงอินโดให้เป็นมงคลปลูกยังไงให้รวยปลูกยังไงให้ปังเสริมตรงไหนเอาไปวางตรงไหนของบ้านนะใครที่เล่นเกี่ยวกับกล้วยไม้นะคะกล้วยไม้ด่างนะคะหรือว่ากล้วยด่างอยู่แล้วนะคะก็เดี๋ยวมา
ครับก็จะมีดอกกุหลาบนะครับ
สอบถามนะติดตามกันได้เลยในวันเสาร์ที่
มีดอกกุหลาบ นะครับผม
5 กุมภาพันธ์นี้นะคะรอบเวลา 17 นาฬิกา
อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ปุ๋ยแคปซูลนาโนนะครับ
แต่สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ
สำหรับฉีดพ่นลงดินหรือว่าฉีดที่ใบนะครับเพื่อบำรุงต้นเร่งต้นนะครับบำรุงต้นให้
นาฬิกา นะแวะมากันได้เลยนะใครที่อยากจะ พบกับอาจารย์ลักษณ์ตัวเป็นๆนะอาจารย์บอกเลยว่าตอนนี้อาจารย์ได้รับเป็นไม่อยู่แล้วนะคะรับแค่ของศูนย์การค้าไทยนะคะแล้วเดี๋ยวต่างๆเท่านั้นก็สามารถตามกันได้นะคะ
ลำต้นอวบใหญ่นะครับ สมบูรณ์นะครับแล้วก็ใบ แล้วก็สีนะครับสีของลายใบจัดจ้านขึ้นนะครับ สำหรับกล้วยแดงอินโด นะครับ
แล้วก็ในงานของเรานะคะนอกจากจะมีต้นไม้ไม้มงคลของมงคลต่างๆนะเสริมความเฮงความปังกันแล้วไปกัน
ก็จะเป็น แคปซูลนาโนเจ้าเก่ง นะครับผม วิธีการใช้ก็ นะครับอย่างที่บอกก็จะผสมกับน้ำ1 ลิตรทิ้งไว้1 คืนแล้วก็
สายมูนะเราก็ยังมีอัญเชิญสักการะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากประเทศจีนมาประดิษฐานนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมกวนอูนะเทพจันทรา
จากนั้นนะครับ เอาไปฉีดพ่น เอาไปเติมน้ำนะครับไปเติมน้ำ 10ลิตรนะครับ เติมน้ำ 10ลิตรแล้วก็ฉีดพ่นได้ทั่วใบหรือจะเอาไปเทราดลงดินลงโคลนได้เลยนะครับ
เทพสุริยาเทพเจ้า เยี่ย
แล้วก็จะมีดินนะครับ
เยี่ยเหลียนนะคะเย็กเซียนฮ่องเต้
ดินเทพนะครับภูเขาไฟของคุณหมอโก้นะครับ
นะใครที่บอกว่าอยากจะมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
จาก
เรียนเชิญกันได้เลยที่บริเวณลานกิจกรรมของเราตรงกลางด้านนี้นะคะแล้วก็
แมวดินตายฟาร์มนะครับ นะครับผม แล้วก็จะมีแดงอินโดสวยๆต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
มีสิ่งที่ ดวงปังมากนะจะจำเลย
ครับ ต่อมาก็จะ
ค้ามาตั้งหลายรอบแล้วฮะเขามาสองรอบแล้วไม่เจอพี่เขาจะถามเกี่ยวกับปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยฮะบอกราคาไปแล้วเขาจะรู้ความรู้อะ
ความดี ในลายมือนะคะ ผมบอกว่าปีนี้เราจะนำเป็นพลุแตกนะคะเสี่ยงเซียมซีกันไว้นะคะอ่ะแวะมาเสี่ยงเซียมซี
จะถาม เห็นเดินมาสองรอบแล้วดูสนใจน่าจะมาอีก
กันได้แต่ว่า
คิดว่ามาไหม
ก็น่าจะมานะเพราะกลับมาถามทั้งสองรอบแล้วน้องคนขายมายังมาอย่างเงี้ยน้อง
เจาะลึก เกี่ยว เปิด
ครับ
คนขายมายัง
ซุ้มนะคะ
ก็ขายเลย
ผมก็บอกไปแล้ว500ครับพี่แต่เขาจะถามว่าเร่งโตเหรอหรืออะไรเหรอผมอธิบายไม่ถูกเลยฮะ
อ๋อ
ใช่เขาถามมันช่วยอะไรน้องอ๋อผมไม่รู้เลยครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
โทรไปได้
ครับ
เรียนกันมานะคะ
เออ เดี๋ยวรอน่าจะมา
ศาสตร์นะจะเป็นดูลายมือดูโหงวเฮ้งดูเลขศาสตร์
นี่ครับแดงอินโดนะครับซื้อเป็นของฝากของขวัญนะครับได้นะครับอันนี้จะเป็น ไม้มงคลนะครับผม เราเอาไปปลูกนะครับแล้วก็จะแนะนำสถานที่ไปตั้งนิดนึงนะครับเป็นไม้มงคลนะครับ
ใครอยากดูตรงไหนนะคะลองไปสอบถามกันได้เลยที่
ครับสวยๆนะครับจากสุภัตราฟาร์มวังหินนะครับผม โดยมิสเตอร์ชายสาเกตนครนะครับ แล้วก็จะเป็น ไม้มงคลนะครับก็จะมีกล้วยด่างแดงอินโดนะครับกล้วยพัดแคะด่าง นะครับแล้วก็จะมี flower banana นะครับสอบถามได้นะครับผม อันนี้จะเป็นต้น อะไรนะฮะ ของจริงครับพี่ ครับผมตัวนี้จะเป็น ปีกกินนารี ครับ หายากครับตัวนี้
แพงน่าดู
ก็ไม่แพงครับ
ต้นนี้เท่าไหร่
ชุดนี้ 9,500 ครับ มี5ต้นอยู่ในนี้ครับไม่ได้แยก สมมติลูกค้ารับไปอย่างเงี้ยก็ไปแยกได้เลยสบายๆครับถ้าเราแยกให้มันก็อยู่ที่เกาะต้นละ 2,500
โอเค
ครับ นี่นะครับ
แล้วเนี่ย
อันนี้
บ๊ายบาย
เสือพานด่างกล้วยด่างเสือพานด่างครับผมแล้วก็ต้นนี้เป็นป่าด่างสตูล ครับ
ราคา
ก็บางทีลูกค้าต่อพี่ผมก็แบบผมไม่ได้ขายคือพูดง่ายๆว่าผมขาย
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันนั้น
ปะการัง
บางทีเราบอกราคาถูกกว่าข้างในมันผมก็เลยไม่ติดราคาไงพี่
แพงไหมต้นนี้แพงไหมด่างๆนะ
แพงครับ
แต่แค่ต้นเท่าไหร่
ตัวนี้ 80,000 พี่
อืม
ถ้าต้นนี้ 45,000 ครับ
อืม
ถ้าต้นนั้น 6,000 ต่างกันที่ลวดลายและความหายาก ความด่างด่างแบบด่างจะ
มันเป็นกล้วยป่าใช่ไหมกล้วยป่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเป็นกล้วยด่างแดงอินโดครับผมจะไม่ใช่กล้วยป่า
โอเคแปลกดีอ่ะโอเค
ครับ
เฟซของพ่อของป้าเลยป้าหาไม่เจอ
ผมขอเป็นเพื่อนไปแล้วนะ เดี๋ยว สวัสดีครับ เดี๋ยวยังไงนะครับผมจะอัปเดตลง YouTube ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับผมแล้วก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่างานนี้ก็มีถึง10วันนะครับผมจะอัปเดตลง YouTube ทุกวันนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ค้นหาใหม่เลย มิสเตอร์ชายสาเกตนครนะ